กระบะหน้าหล่อหล่อจริงหล่อจัง สวยและคุ้มค่าแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้เรามาพบกับกระบะหน้าหล่อเจ้า Rocco นะคะ สีขาวที่อยู่ด้านหลังมดนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลย เดี๋ยวเราตามไปชมกันนะคะ ว่าสวยคุ้มค่าและน่าใช้มากแค่ไหนนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA REVO ROCCO นะคะ สองจุดแปด จี นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ก็คือตัวท็อปสุดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแบบครบครันก็คือชุดแต่งจากโรงงานเลยนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มดูกันจากด้านหน้าเลยกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะจะเป็นลมดำไม่ใช่สิ ดำตัดกับสีเงินนะ สีสีสีเทาๆนะ ตรงนี้เนาะ ตัวนี้เขาก็ให้มาครบหมดเลยนะ ท้องไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็มีมาให้นะคะ เสริมสีขาวตัดกับสีดำเนี่ยมันดูดูดูหล่อนะ ดูดุดันมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะสำหรับ อ่า REVO ROCCO นะคะ กระบะหน้าหล่อเป็นเครื่อง สองจุดแปด ด้วยนะ ตัวนี้นะคะ มือจับก็จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวนะคะ ตัวนี้ อ่า ที่เราเห็นก็จะมีสีแดงไหมน้องวิสีแดงสีขาว แล้วก็แต่ขาวเนี่ยมันก็จะเด่นนะ กับแดงอ่าสีแดงก็สวยนะคะ เราก็มีเข้ามาคันนึงนะ แต่ว่าติดจบมัดจองไปแล้วเนาะ ศักดาขายไปแล้ว สอศักดา จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นพวกหน้าหล่อเนี่ยจะเป็นสอศักดาเขารีวิวนะ นี่ก็ขอแบ่งมารีวิวบ้างนะคะสำหรับ REVO ROCCO นะคะ ก็นำกลับมาจอดที่สาขานะคะ ก็ได้ทำการรีวิวให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เราก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะ ไม่ใช่ รีวิวแต่มิตซูนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เรามีรถหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอีโคคาร์ไม่ว่าจะเป็นกระบะรถครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวไหนเข้ามาใหม่เราก็จะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับ Rocco ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะสำหรับรอบนี้นะคะ อ่าเรามาดูภายในกันน้องบิ๊ก ตัวนี้นะอย่างที่บอกบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดๆเลย เบาะก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เป็นตัว สองจุดแปด จี นะคะ REVO ROCCO สองจุดแปด นะคะ พวงมาลัยนะ Multi Function นะคะ ครบเลยทีเดียวนะคะ ปุ่มเป็นแบบ Push Start นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเขาก็เล่นนะ อันนี้เป็นหนังหุ้มนะ แล้วก็มีเล่น piano black นั่นแหละ สีดำนะ ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามา อ่า เยอะพอสมควรไม่ใช่มีแต่มิซูนะ <laughs> แต่ก่อนนี้เห็นแต่เห็นแต่มิซูตอนนี้นะ โตโยต้านะเขาก็นำมาใช้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยว ขึ้นบนรถสักนิดนึง อ่ะน้องบิ๊กอยากจะให้ดูภายในนะ ตอนนี้เนาะพูดถึงอ่ะรถกระบะสี่ประตูเนี่ยเขาพยายามดีไซน์ข้างในนะ ถ้าเข้ามานั่งเนี่ยไม่ทราบว่าจะเป็นคิดว่าเป็นรถเก๋งเลยทีเดียวนะ อ่า เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนิดนึง อ่า อยากให้น้องบิ๊กเข้ามาดูในในส่วนของภายใน แอร์จะเป็นแอร์อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ ทุกอย่างฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้เครื่องเสียงโตโยต้ามาจากโรงงานเลยทีเดียวนะคะ อ่า ภาษาไทย นะคะ อ่า รอเตรียมการอยู่นะ เตือน อ่า ตกลง อ่า ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น ตัวท็อปสุดอย่างที่มดบอกไปแล้วนะคะ อ่า ที่อยู่มี จี พี เอส ด้วยนะ แล้วก็กล้อง อ่า เราเข้าเกียร์ถอยหลัง อ่า เนี่ย มันก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ครบเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะ อ่า ระบบหน้าจอเขาเนี่ยนะ ดู soft soft ตามากเลย ก็คือระบบสัมผัสอะไรทุกสิ่งอย่างนะคะสำหรับเจ้า REVO ROCCO สองจุดแปด คันนี้นะ เดี๋ยวเห็นน้องบิ๊กบอกว่า book service คู่มือยังไม่ได้มีการแกะ <laughs> เนี่ยมันมันเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ายังไม่ได้มีการแกะสำหรับไมล์นะคันนี้อ้าวโหเลขสวยมากเลยนะ อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลนะคะ ตัวนี้นะ แปดหมื่นแปด แปดหมื่นแปดพัน กิโลนะคะสำหรับ REVO ROCCO โมเดลปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกัน สตาร์ทไปเลยก็ได้น้องบีเพราะเดี๋ยวต้องไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันอยู่แล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องไว้เลยด้านหน้านะคะ ตัวนี้อ่าเราชมมาถึงด้านท้ายก็คือ อย่างที่บอกว่าชุดตกแต่งจากโรงงานนะ ยางอ่าน้องบีซูมไปที่ยางหน่อยยางเป็นยางขอบเท่าไหร่ ตัวนี้ อ่าขอบสิบแปดนะคะ ดูดุดันมากๆเลยพร้อม เขาเรียกว่าอะไร roll bar ตัวนี้นะ แต่งมาเรียบร้อยนะคะ พร้อมสติกเกอร์ REVO ROCCO นะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปด นะคะ นี่กล้องมองหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชม ฝั่งนี้กัน ห้องผู้โดยสารตอนหลังเราดูแล้วก็ยังยางนะอ่ะน้องวิทย์ซูมเข้าไปใกล้ๆ มีแอร์ตอนหลังในให้ด้วยนะคะ ตรงนั้นนะคะอ่าตรงกลางนะคะ บอกได้เลยว่าครบมากๆสำหรับ TOYOTA REVO ROCCO เบาะภายในเบาะหนังสีดำแท้เบาะหนังแท้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อ๋อ ตัวนี้เหรอที่น้องบีทบอกว่า อุปกรณ์ของ แสดงว่าลูกค้าไม่ได้ใช้รีโมทเลยนะเนี่ย เออ แล้วเขาอาจจะแพ็คมาห่อมาอย่างดีนะ ตัวนี้ น่าจะเป็นการแพ็ค แพ็คไอแพ็คใหม่หรือเปล่า ยังห่อรีโมทนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือ อ่า เครื่องเล่น ดี วี ดี อะไรทุกอย่างยังอยู่ในนี้ครบนะคะสำหรับตัวนี้นะ TOYOTA REVO ROCCO Double Cab สองจุดแปด จี นะคะ โมเดลปี สองพันสิบแปด นะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมาก ๆ เลยสำหรับคันนี้ปะเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เดี๋ยวราคาไหนในคลิปนี้ต้อนรับตรุษจีน จริง ๆ เนี่ย นี่คือราคาเดิมแล้วนะ ราคาเดิมนะเนี่ย เดี๋ยวราคาต้อนรับเดือนแห่งความรักนะคะ บอกได้เลยว่าราคาพิเศษสุดๆ จริง ๆ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันก่อนนะคะสำหรับ Rocco อ่าเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะ รีวิวแต่ สองจุดสี่ นะ ก็จะลืมไป ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะคะสำหรับ TOYOTA REVO ROCCO นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ สองจุดแปด ตัว G ตัวท็อปเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆเนี่ยแผ่นเพจนะอ่าน้องมิตรซูมแผ่นเพจให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะ ตรงนี้ถึงความเดิมนะของเนี่ยแผ่นเพจนะคะน็อตนะหัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ เดิมทุกอย่างสำหรับคันนี้นะ บอกได้เลยว่าคันนงคันหน้านะ จุดอาร์คเนี่ย จุด mark จากโรงงานทุกจุดเลย บอกเลยว่าคันนี้สวย สวยเขาเรียกว่าถ้าเป็นคนก็งามแต๊ๆใช่ไหมภาษาเหนือหรือเปล่า <laughs> ภาษาอีสานพูดยังไงน้องเบียร์งามอีหลีอีหลอเนาะ <laughs> พูดถึงงามอีหลีอีหลอเขาก็มีภาษาเปรียบเทียบกันอยู่นะ เออ จริงๆแล้วสวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆบอกเลย แล้วก็คุ้มค่าจริงๆกับราคาที่เรามานำเสนอให้สำหรับวันนี้นะคะสำหรับ REVO ROCCO นะคะ สองจุดแปด จี โมเดลปี สองพันสิบแปด นะ อ่า ราคาเท่าไหร่ดี <laughs> อ่า เรามาฟังราคากันสำหรับคันนี้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับต้อนรับเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ และก็ตรุษจีนใช่ไหมน้องวิทย์ที่กำลังจะมีเข้ามานะคะสำหรับแคมเปญนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์อย่าลืมนะคะ บอกและย้ำนะคะ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์กับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ REVO ROCCO สี่ ประตู ตัวท็อป ชุดแต่งจากโรงงานเกียร์อัตโนมัตินะคะ กับไมล์นะ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน นะคะ เลขสวยๆเลยทีเดียวนะคะ กับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จบคลิปนี้นะคะ สามารถยกหูโทรสอบถามมดได้ ใครที่เป็นขวัญใจเจ้าหน้าหล่อนะคะ กระบะหน้าหล่อ แล้วก็ติดตามชม อ่า เป็นแฟนเพจของเรามงคลคาร์เซ็นเตอร์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย REVO ROCCO เนี่ยเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ ใครกำลังดูๆอยู่ เอ๊ะ จะลดราคาหรือเปล่านะ จะมีปรับราคาไหม มาแล้วนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คลิปนี้มดต้องขอฝากเจ้าหน้าหล่อคันนี้ไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ